ครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> เกษตรกรผู้มีใจรักในการปลูกกล้วยหอมทองครับผม มื้อนี้ก็มีสาระดีๆ เฮ็ดคลิปครับมื้อนี้ ก็สิมาบอกอีกโรคหนึ่งครับ โรคเนาะ โรคเชื้อราครับผม ซึ่งถ้าคนบ่เข้าใจนี่ เฮาก็สิเสียต้นกล้วยไปซื่อๆ ครับ แต่คันมีหลักมีความรู้แล้วก็ เฮาก็สิได้เข้าใจว่า อ๋อ เมื่อมันเป็นแล้ว เฮาควรสิเฮ็ดแบบใด รักษาแบบใดครับผม มื้อนี้ก็คิมถิ่นอีสานก็สิมาบอกครับผมว่า เฮาเฮ็ดจั่งใดดี ในการที่เฮาสิรักษาเพิ่น ประคับประคองเพิ่น เพื่อให้เพิ่นได้อยู่รอดต่อไปครับ โดยที่ว่าการที่แบบว่าบ่ตัดถิ่ม คันตัดถิ่มปึ๊บ มันก็สิเกิดปัญหาอีกแบบหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมก็สิมาอธิบายให้ฟังครับผม ก่อนที่ผมสิอธิบายนี่ก็ ผมก็สิแนะนำครับว่าผมก็ไปเรียนรู้มาจากพ่อพัดครับผม เพิ่นก็จะบอกหั้นนะว่าต้องเฮ็ดแบบใด ต้องเฮ็ดอิหยังแบบใดครับผม มันจั่งสิอยู่รอดปลอดภัย ถึงจะว่าเพิ่นติดปีติดหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ นี่ครับผม ผมปลูกอยู่ประมาณจักเนาะ 300 เกือบ 400 ต้น 370 กว่าต้น เพิ่นจะเป็นเชื้อราแบบนี้นี่ อยู่ประมาณห้าต้น หกต้นครับ ซึ่งเทื่อแรกผมก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ เมื่อมันเป็นปึ๊บ ผมตัดครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมสิให้ยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ผมตัดนี่ ผมตัดตอนี่เห็นบ่ครับ นี่ นี่ครับผม ผมตัดตอนี่ปึ๊บ ประมาณ 3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ครับ บ่ฮอดสองอัน บ่ฮอดสามดอก 2 อาทิตย์ นี่ครับ ต้นนี้เป็นตอ นี่ครับผม นี่ ต้นนี้เป็นต้นลูกเลยครับ นี่ อันนี้ต้นแม่เพิ่นนี่ที่ผมตัดออกเห็นบ่ครับนี่ อันนี้เป็นต้นลูกเพิ่นเห็นบ่ครับพี่น้อง <coughs> ต้นลูกเพิ่นติดตอ เป็นตอเสย เอ้า ผมก็งง เอ้า เป็นหยัง ผมก็เลย ด้วยความที่ว่าสงสัยเนาะ ผมก็เลยขี่รถไปหาพ่อพัด อยู่อำเภอเมืองจันทน์ครับผม แกบอกว่าคันเป็นก็ปล่อยให้เป็นต้นเดียวไปเลย ห้ามตัดโดยเด็ดขาด แกว่าคันตัดปึ๊บ มันก็จะติดเชื้ออีกต้นหนึ่งเลยครับ บ่ฮู้ว่ามันเป็นกลวิธีจั่งใดของมันเนาะครับเนาะ ตัดปึ๊บอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งสิเป็นแทนเลยครับ แกบอกว่าให้เอาปุ๋ยใส่เลย แกบอกให้เลี้ยงลูกมัน แม่นครับ ให้เลี้ยงลูกมันนี่ครับ ให้เลี้ยงหน่อนี่ครับ นี่ ให้เลี้ยงหน่อไว้เลย แกบอกแล้วห้ามตัดต้นแม่มันออกโดยเด็ดขาด คันตัดออกปึ๊บลูกก็สิเป็นต่อครับ อ๋อ ผมก็เพิ่งรู้ครับผม ว่ามันติดต่อกันแบบนี้ครับ คันตัดต้นแม่ออกปึ๊บนี่ แบบคือที่เห็นนี่แหละครับผม คันตัดออกปึ๊บ ลูกเพิ่นก็จะเป็นต่อ นี่ครับผม นี่ ต้นนี้ผมตัดแม่เพิ่น ลูกเพิ่นก็เป็นต่ออีหลีครับนี่ ก็เลยเพิ่งรู้ครับ โอ้ แล้วก็เชื้อรานี่สามารถติดต่อได้เนาะครับ ตอนนี้นี่ ต้นนี้ก็เป็นได้ครับนี่ แต่ว่าผมรักษานี่ครับ ผมรักษาโดยการที่ว่าเอาอันปูนขาวโรยใบนี่ครับผม นี่เป็นฮอยปูนขาวครับ เอาปูนขาวโรยใบเพิ่น ผมรักษาเนาะ คำว่ารักษาเนาะครับเนาะ ต้องเข้าใจว่าคำว่ารักษา ผมก็คิดว่าผมแก้ได้ดีถึงขนาดนี้ครับ นี่ครับผม คันบ่เชื่อนี่ นี่ครับ ร่องรอยของปูนขาวครับ ที่ผมหว่านลง มันจะติดในขอบ เห็นบ่ครับ ขาวๆ นะ นี่แหละครับ ปรากฏว่าจั่งต้นนี้ก็ ผมคิดว่าหายนะครับ หาย 100% นะ บ่ฮอด 100 ก็ 90 แล้วเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม นี่คือว่าเป็นตัวอย่างตัวแรกเนาะครับเนาะ อันนี้คือว่าเป็นตัวอย่างที่ว่าต้นที่ว่าผมตัดหน่อ เอ้ย ตัดต้นแม่เพิ่นปุ๊บ ลูกเพิ่นก็จะเป็นต่อ นี่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ผมไปหาพ่อพันธุ์ก่อน ผมไปหาพ่อพันธุ์แล้ว ผมก็เลยถิ่มไว้ครับ นี่ครับ สิพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ เดี๋ยว ก็ไปนิดนึงครับผม อีกต้นหนึ่งครับ พี่น้องเบิ่งครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่แหละครับ ต้นเชื้อราที่มันกินปุ๊บ แต่ว่าต้นนี้ผมบ่ได้ตัดครับ นี่ เห็นบ่ บ่ได้ตัดครับ นี่ ผมบ่ได้ตัดหน่อ ผมบ่ได้ตัดต้นแม่นะนี่ อันนี้ นี่ต้นแม่เนาะครับเนาะ นี่ต้นแม่เพิ่น นี่ครับ อันนี้ผมก็ใส่ฮอยปูนขาวอย่างคักเลยครับ เห็นบ่ เป็นฮอยติดขาวนี่ครับ นี่ลูกเพิ่นครับผมนี่ อีกต้นที่สองเห็นบ่ครับ นี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็เติบโตแบบ อ้าว ขึ้นมาทันกันเสยครับผมนี่ ใหญ่กว่าแม่เพิ่นแล้วนี่ครับ นี่ นี่ครับผม นี่ลูกเพิ่นครับนี่ นี่ลูกเด้อครับ นี่ต้นแม่ นี่ต้นที่เป็นต้นนี้ครับ นี่ต้นแม่เนาะครับเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นครับนี่ นี่ครับลูกเพิ่น นี่ครับ ลูกเพิ่นก็ใหญ่ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ มีใบมีหยังออกมาเขียวอย่างงามเลยครับนี่ นี่ครับผม นี่แหละครับ เกษตรกร อันชาวกล้วยหอมทองเฮาก็สิประสบปัญหาแบบนี้ครับผม ก็ถือว่ารักษา ก็ถือว่าเนาะ ก็ถือว่าผมก็คิดว่ามันผ่านอยู่ครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง พามาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง <coughs> ที่แบบว่า ผมปล่อยไว้ เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่ครับผม แล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ พาเอฟซีมาเบิ่ง นี่ครับ นี่ นี่ครับผม นี่ พี่น้องสังเกตครับ เห็นบ่ครับ นี่ นี่ นี่เพิ่นติดเชื้อรานะครับ ผมเอาปูนขาวใส่ เห็นบ่ครับ นี่ ปึ๊บ พอเอาปูนขาวโรยใส่ไปครับ เพิ่นพุ่งขึ้นมาใหม่ครับนี่ เห็นใบเพิ่นบ่ครับ นี่ นี่ เพิ่นพุ่งขึ้นมาใหม่เสย เป็นยอดใหม่ครับผม นี่ ยอดใหม่ อย่าตัดเนาะครับเนาะ ผมเน้นย้ำว่าห้ามตัดเด้อครับเด้อ ให้เพิ่นเป็นก็ปล่อยเพิ่นเป็นโลดครับ เดี๋ยวลูกเพิ่นก็สินี่ครับ เบิ่งลูกเพิ่นนี่แหละครับ นี่ นี่ อันนี้ต้นแม่เด้อครับ นี่ นี่ต้นแม่ นี่ครับต้นแม่นี่ อันนี้ต้นลูกครับ นี่ต้นลูกสูงแล้วครับ นี่ ใหญ่งามครับ สูง อ้าว ผมก็เลยงงครับว่า โอ้ มันมีเทคนิคแล้วก็มันก็มีเหลี่ยมดีๆครับผม ที่เฮาต้องเรียนรู้ครับ อย่างงามครับผมนี่ ออกใหม่ใส่ปุ๋ยตรงเวลา ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ใบใหญ่ๆครับ ก็ย่างเข้า 2 เดือนแล้วครับ <coughs> ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม นี่เด้อครับพี่น้อง ให้สังเกต ให้คิดครับผม เนาะครับเนาะ ในการมักการชอบ ให้ศึกษาครับผม เฮาจั่งสิบ่ได้เสียต้นกล้วยเฮาไปซื่อๆ ครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับนี่ ช่วงนี้เนาะ เพิ่นก็เชื้อรามันก็ลงใบครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งฝั่งนี้ครับ สิพามาเบิ่งต้นกล้วย ผมมันยังบ่ทันได้โรยปูนขาวครับ อาทิตย์หน้าครับจั่งสิโรยนี่ครับ พวกนี้ ให้เพิ่นแข็งแรงดีๆ ก่อนครับ ให้เพิ่นครบเต็มเดือนน่ะนะ น่าจะเดือนหนึ่งนะปุ๊บ น่าเพิ่นจะแข็งแรงแล้ว เฮาก็จะค่อยโรยทีหลังครับ ปูนขาว นี่ครับ ผมสิพามาเบิ่ง นี่ครับ นี่ มาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่แหละครับเชื้อราครับผม นี่ ผมยังบ่ทันได้โรยปูนขาวครับ นี่ เบิ่งครับ เบิ่งใบเพิ่น นี่แหละครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะโรยครับผม โรยก็คิดว่าอาทิตย์กว่าๆ ก็น่าจะแบบกลับมาแล้วครับนี่ ช่วงนี้ก็ลมแน่ หนาวแน่ แดดแน่ครับผม นี่ครับ นี่ สิพามาเบิ่งครับนี่ นี่ครับ เพิ่นก็ถือว่าเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นยังน้อย เพิ่นก็ยังสามารถรักษาได้ครับผม นี่ครับ พี่น้องท่านใดที่มีความรู้ดีๆ ครับ เกี่ยวกับโรคเชื้อราก็แนะนำมาแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ สิพามาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ ต้นนี้แม่บ่เป็นลูกเป็นครับ นี่ นี่ อีกต้นหนึ่งครับผม นี่ เบิ่งติล่ะครับ นี่ นี่ครับ เพิ่นเป็นเชื้อรา เบิ่งติล่ะครับ นี่ นี่เพิ่นเป็นลูกเลยนี่ อันนี้ก็โรยปูนขาวครับผม โรยปูนขาวปุ๊บ แม่เพิ่นบัดใหญ่ขึ้นมาเลยครับ บัดนี้มึงเป็นแม่เพิ่นพี่น้อง นี่ ต้นกล้วยบ่ฮอด 2 เดือนเลยครับนี่ ต้นกล้วยเกือบแล้วล่ะครับ ประมาณ 50 มื้อแล้วล่ะ นี่ครับผม เบิ่งในนี่ก็อาจจะเบิ่งว่ามันน้อยเนาะ แต่ว่าที่จริง โอ้ ใหญ่แล้วครับ สูง 2 เมตรกว่า 2 เมตร 50 แล้วครับ สิเข้า 3 เมตรละ ก็ใส่ปุ๋ยให้มันตรงเวลาครับ เพิ่นก็จะพุ่งขึ้นมาเองเนาะครับเนาะ ให้ปุ๋ยให้น้ำให้พอเพียงครับผม เอาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ มาบอกความรู้ประสบการณ์เนาะครับเนาะ ที่ได้เฮ็ดมา กะบ่มีหยังหลายครับ กะซอยครับผม ซอยกันเนาะครับเนาะ เกษตรกรชาวปลูกกล้วยหอมทองที่ฮักในการปลูกกล้วยหอมทองครับ กะอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาเลยครับ อันใดฮู้บ่ฮู้ มีคำตอบก็สิตอบครับ อันใดผมบ่ฮู้ผมก็จะไปศึกษาแล้วก็ถามพ่อพัดครับเนาะ เอามาแชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ให้พี่น้องได้ฮู้นำกันครับผมเนาะ อ่ะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม